วันนี้เวลา 12:29 น.ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจีเนซิสพระราชทานแก่คณาจารย์นักวิชาการและนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 ของคณะแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนรวม 64 คน ทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับองค์ประกอบพื้นฐานและความซับซ้อนของโรคมะเร็ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาพัฒนาการพันธุศาสตร์และโรคมะเร็งจพบ 3304 เนื่องจากโรคมะเร็งเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งในประเทศไทย มีแนวโน้มการเกิดอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดปัจจัยหลักมาจากการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสำคัญกับการศึกษาค้นคว้าวิจัย และพัฒนาด้านการตรวจวินิจฉัยและการรักษาโรค เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วย ตั้งแต่กระบวนการและขั้นตอนของการเกิดมะเร็งและชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง ประกอบด้วยหลายขั้นตอนมีความซับซ้อนในตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น กลไกการเกิดมะเร็งจากสารเคมีโดยขั้นเริ่มต้นเชื่อว่าสามารถแยกออกเป็น 2 รูปแบบคือกลไกที่ทำลายหรือเปลี่ยนแปลง DNA โดยตรง และทำให้เกิดการกลายพันธุ์จนภายหลังกลายเป็นเซลล์มะเร็ง ซึ่งเกิดจากสารอะฟลาท็อกซินที่พบจากเชื้อราในเมล็ดธัญพืชชนิดต่างๆ และสารไนโตรซามีนพบในอาหารเช่นปลาร้ากะปิและเครื่องดื่มบางชนิด ส่วนกลไกที่ไม่ได้ทำลาย DNA โดยตรงจะทำปฏิกิริยาในระบบการควบคุมการแสดงออกของยีนส์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและเกิดเป็นเซลล์มะเร็ง เมื่อเข้าสู่ขั้นก่อตัวเซลล์จะถูกกระตุ้นให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นและเข้าสู่ขั้นกระจายตัว ทั้งนี้เซลล์มะเร็งมีลักษณะทางชีววิทยาที่สำคัญคือการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้งและการเปลี่ยนแปลงในโปรตีนระยะแรกเซลล์มะเร็งจะอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดความผิดปกติ หากตรวจพบในระยะนี้จะมีโอกาสยับยั้งและรักษาให้หายได้ ดังนั้นองค์ความรู้ขั้นพื้นฐานตั้งแต่กระบวนการและขั้นตอนการเกิดโรคมะเร็งไปจนถึงการรักษาผู้ป่วยแบบมุ่งเป้าและการพัฒนายารักษาโรคมะเร็งมีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของนักศึกษาแพทย์เป็นอย่างมากซึ่งจะสามารถนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นโรงเรียนแพทย์ลำดับที่ 23 ของไทยได้รับการรับรองตามเกณฑ์มาตรฐานสากลของ World Federation for Medical Education โดยสถาบันรับรองมาตรฐานการศึกษาแพทยศาสตร์และแพทยสภา